นี่ค่ะ นี่เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ
คนนี่ค่ะอันนี้ฉันสั่ง โกดัง นี่น่ารักมากร้านน่ารักมากเลย นี่
เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ channel นะคะ ซันเลิฟ Sunlove Official สาวอวบแต่งตัวนะคะ ทุกคนคะ วันนี้นะคะ ซันก็จะมาแนะนำ essence ตัวหนึ่งนะคะ ที่ซันใช้แล้วทดลองใช้แล้วนะคะ ครบ 7 วันนะคะ ก็คืออะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะยันฮี essence นะคะ ตัวนี้นะคะซันเห็นเขามานานมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยทดลองใช้แล้วก็ซื้อมาใช้นะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าเห็นอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่าอ่ะลองหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าซันก็ลองใช้ตัวนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ ครบ 7 วันแล้วนะคะ ตอนแรกคือซื้อมาเต็มแล้วนี่ แล้วตอนนี้คือใช้จริงนะคะ ลดมาแบบเหลือประมาณนี้แล้วนะคะ ก็คือหลังจากที่ซันลงตัวนี้นะคะ หลังจากแบบว่าอาบน้ำเสร็จนะคะ ลงเป็นแบบฉีดสเปรย์นะคะ น้ำแร่ลงปุ๊บ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยนะคะ ตัวยันฮี essence นี้เลยนะคะ ก็ผลที่ได้นะคะ ดีนะคะ ประสิทธิภาพคือดีมากในราคา 149 บาทตัวนี้นะคะ ก็หลังจากที่แบบซันลงนะคะ ทุกคนคือ ผิวแบบรูขุมขนตรงนี้ของซันนะคะ รู้สึกว่ากระชับขึ้นนะคะ อันนี้เขาลองใช้แล้วนะคะ ก็หลังจาก 7 วันนะคะ รู้สึกว่าดีนะคะ แบบว่า ก็คือก็จะใช้ต่อนะคะสำหรับยันฮีตัวนี้นะคะ ซึ่งซันรู้สึกว่า 149 บาทก็คือดีนะคะ แต่ว่าถ้าแบบช่วงไหนอันนี้แบบเซลล์ลดนะคะซันไปเห็นใน CJ นะคะ ลดเหลือ 129 บาท ก็ลดนะคะใน CJ นะคะ ถ้าแบบว่าใครอยู่ต่างจังหวัดเหมือนซันนะคะ มี CJ ใกล้บ้านนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่แบบว่าซันแนะนำนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะก็ซันก็จะใช้แบบว่าลงในนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ตบตบตบบนหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าไม่ได้แบบว่าใช้สำลีเช็ดนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่นะคะ แบบทริคหรือว่าวิธีการของแต่ละคนนะคะ อันนี้ซันก็แชร์ไว้แบบซันใช้แบบลองใช้ยังไงอะไรเงี้ย เพื่อนๆคนไหนนะคะ มีผิวแพ้ง่ายนะคะ แบบมีรูขุมขน กว้างนะคะ ก็ลองได้นะคะสำหรับยันฮี essence ตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่เลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะซันก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะ ในช่อง ซันเลิฟ Sunlove Official สาวอวบแต่งตัวค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย